ซั่วโอ้โหเจ้าคุณปู่มาไหม โอ้โห เจ้าที่แรงมั้ง เจ้าที่แรงโอ้โห อีกอีกอีกไม่ อีกอีกอีกถอยมาอีกถอยมาอีก ก็คือ เรียบร้อยอ่ะโรงเรียนจีน ไป ไป ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ยังอยู่ที่อำเภอวังสะพุงเหมือนเดิมนะครับ มาเอารถ โรงเรียนนะครับ สี่คันครับนี่ฮะเมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไป นะฮะว่ามีคันไหนพ่อพ่อพ่อ นี่ฮะ คันนี้เสียดายมากครับไม่ได้ครับ ทรงเจ้าคุณปู่นะผอไม่ขายนะครับบอกว่า รถจะเอาไว้เป็นที่อนุรักษ์นะครับ สุดคลาสสิกเลยครับมามาดูครับมาดูคันนี้ครับจะดึงออกมานะครับเพราะว่ามันมีรถข้างในนะครับคันหนึ่งนะฮะ มาดูครับคันนี้โอ้โหสุดยอดเลยต่ำๆนะครับไม่สูงนะครับรถคันนี้นะ ซั่วโอ้โหเจ้าคุณปู่มาไหม โอ้โห เจ้าที่แรงมั้ง เจ้าที่แรงโอ้โห อีกอีกอีกไม่ดูครับเป็นไงครับทรงนี้ นี่ฮะโรงเรียน อนุบาลประจันตะ วิทยานะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถคันแรกของโรงเรียนนะครับเพราะว่า เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่า ชื่อแรกๆน่าจะเป็นโรงเรียน อนุบาลประจันตะนะครับยังไม่มีวิทยานะครับทีนี้ มาเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ฮะชื่อเดิมนะครับแต่ประจันตะนะครับแต่ไม่มีสระอะนะครับไม่มีสระอะแต่ตัวนั้นเป็นอ่ะถ้ามันเป็นตัวนั้นมันจะมีไม่มีสระอะนะครับวิทยามันจะต่อกันมาเลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะดึงคันนี้ออกครับคันนี้ยกครับคันนี้น่าจะยกหน้าครับ เนี่ยคันนี้เราได้นะครับคันนี้สี่คันนะครับมีรถตู้คันนึงนะฮะแล้วก็นู่นครับหลังรถหกล้อคันนั้นนะครับ นี่ครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ ขึ้นไม่ได้กระโดดขึ้นไปเลยขึ้นในหนังเลยไหม โอ้ ถอยตามรถเพิ่นเด้อ
อักดักกับคุณ
อย่าให้มันตามรถเพิ่นเด้อนั่นคันนั้นบนแพงหลายเด้อ นะฮะ พูดละดึงไปพูดละไง ดึงไปพูน หักขวานะเอ้ยหักซ้ายนิดนึงนาย หักซ้ายนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันไหนนี่ได้มันเบียดรถคันนั้นแล้ว นายหักขวาไปนาย ต่ำเลย หักขวาไปต่ำเลย บัวบัว ต่ำจังไร ของเจ้าเจ้าหักเอ็นหักขวาไป หักขวาถอยหลังจุจุจังหน่อย เอกเอกเอกถอยมาเอกถอยมาเอก โอ้โห เรียบร้อยอ่ะโรงเรียนจีน อ่ะเดินหน้าไป ไฟส่องมันท่านจะหักหักไปไหน หักซ้ายเร็วหักซ้ายเร็ว คอยไปเด้อคอยไปเด้อ
หักไหลหักไหล ขึ้นรอดันขึ้นรอขึ้นรอ
ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงนายขึ้นล้อตรงแจ๋วแจ๋ว ไปไปไป โอ้ ไปเร็วแถวหัวหน้า เอา พอ มา เดี๋ยวไปดึงรถตู้ครับทีนี้ดึงรถตู้ออกมานะครับแล้วก็ นี่ฮะคันนี้ ดึงออกมาครับ คันนี้นะครับ ครับผม เอามาพุ่งไปเลย พุ่งเข้าไปเลย เฮ็ดโตน้อยๆเข้าไปตัว ฮะ พุ่งไปเลยได้พี่มันตกหลุมเลยโบไปเลยได้เนี่ย โอ้ไป ไปพี่ไปสิเกียร์สองไปเลย ไป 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 ไปเอกไปเอก ว้า นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์มีกองเชียร์ด้วย มาดึงคันนี้แล้ววะเนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวมาดึงคันนี้ครับ นี่ฮะ คันนั้นจะเดี๋ยวจะยกขึ้นคันนี้นะครับ นี่ยกขึ้นคันนี้ มาเดี๋ยวมาดึงคันนี้ครับ นี่ฮะมาแล้วครับรถยก ของอู่ต่อเจริญยนต์อีกแล้วครับมาวังสะพุงจะไม่ใช้บริการไม่ได้ครับต้องใช้บริการครับเพราะอยู่ใกล้ๆกันเองนะฮะ ดันเลย คันนี้ไดสตาร์ทพังนะครับ คันนี้ต้องได้กระตุกมานะฮะสายแป๊บ power ก็ แตกครับ เนี่ยฮะ ต้องใช้บริการ <laughs> เอ้ยต้องไง ใช้กระตุกครับแต่คันนี้เครื่องดีเลยนะเครื่องตัวเนี้ยขนาดมีไอนะครับมีไอ นั่นละดันเลยดันเลยเอาเลย ล้อติงมันก็ติดแล้ว ใส่เลยใส่เลย แข็งครับ เหล็กตัวนี้ไม่เหมือนคันใหม่ครับคันใหม่ต้อยไม่ได้ครับ ฮะ แต่แต่ก็ติดคันนี้ <laughs> จะใส่เกียร์ยัง จะใส่เกียร์ยัง โอ้ โอ้พวกพวก เฮ้ยคนหลายๆห้างฮาวครับมา มามายกรถตู้ขึ้นครับ ยกขึ้นทั้งลำเลยรถตู้นี่ พวก ตัวแรงของเราครับ มาครับผมมายกรถตู้ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปยกคันนั้นนะครับเดี๋ยวดึงคันนั้นมายกขึ้นรถคันใหม่ครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยยกขึ้นเลยบ่ต้องมันหัก ขึ้นเลยบ่เป็นหยัง ยกเลยยกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่คือบอกบอกนะพ่อ ยกขึ้น ขึ้นยกขึ้น เบิดแห้งเลยดิ รถ ถอยมาพี่ ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา เดี๋ยว พ่อพ่อโอ้ มาเดี๋ยวมายกท้ายครับทีนี้ มาครับผมเดี๋ยวมายกท้ายครับทีนี้ เวียงเวียงไปทางหน้าจักหน่อยเด้อมันเสียนั่นเด้ เจ้าเจ้า ห่าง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  เวียงไปข้างหน้าแน่ โอ้ขี้โก้แล่นตกลงจากรถ <laughs> เดี๋ยว มือใหม่มือใหม่มือใหม่ โชเฟอร์ใหม่ครับ <laughs> โอ้ย เอา คันแรกครับยังไม่อันนะครับเดี๋ยวมายกรถบัสทีนี้ รถบัสนี่จะหนักกว่ารถตู้เยอะแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับเครนใหญ่ขนาดนี้ ไป <laughs> มาเดี๋ยวมาดึงรถคันนี้ออกครับทีนี้เนี่ยฮะ กันรถบัสคันนี้ครับเดี๋ยวนี้นะครับ มาครับผม เปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวมายกคันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปดึงตัวนั้นออกมาขึ้นรถคัน เอ่อใหญ่นะครับคันใหม่นะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวมายกห้อยครับคันนี้ยกห้อยนะครับ เนี่ยคันเล็กครับคันนี้เล็กกว่าคันนั้นนะครับคันนั้นยาว นี่ฮะเดี๋ยวมายกห้อยครับ มาครับผมมาดูเคเอ้เครนคันนี้ครับว่าจะยกขึ้นไหม ขึ้นอยู่แล้วแหละครับผมเครนใหญ่ นะฮะ ท้าย ถึงดินไหม นี่ฮะยกแล้วก็เอาโซ่มัดนะครับ นี่ฮะยกยกแล้วก็เอาโซ่มัดนะครับห้อยไปนะครับคันนี้ไม่มีคนจับท้ายนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับคันหนึ่งห้อยเรียบร้อยไป นี่โอ้อุ้ม นี่ฮะเสร็จแล้วครับคันนี้ฮะ ชุดนี้ครับรถ เอฟ ซี นะครับ ห้อยครับ ไปจอดข้างนอกครับ ตึ้ง โอ้โห นี่ฮะ เรียบร้อยโอ้โหลงคลองลงคลอง เลี้ยวไม่ได้มันงัด เมื่อไรบ่นั่น เมื่อนึกว่าสิเมื่อ <laughs> ฮะ เดี๋ยวมาดึงลากคันนี้ครับเดี๋ยวมาดึงลากคันนี้ออกมา มาครับผมมายกรถบัสที่นี้ ขึ้นวะ โม่ขึ้นบ่ ว่าเถอะเว้ย ไป ไปไปไป <laughs> คนขับเครนก็กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยหนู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  หนู เอากระจกออกหน่อยไหม โอ้โหหม้อน้ำแตกครับ ดึงดึงห่างไปอีกได้ปะ ดึงคอเขาอีกได้ปะ ดึงคอเขาอีกได้ปะ มาเลยมาเลยบอกมันมา มาเลยมาเลย ซ้ายมาซ้ายมาสอนซ้ายมา ซ้ายมา ซ้ายซ้าย ตรงตรงตรง ตรงตรง พอพอพอ พอพอพอลงเลยลงเลย ลงลงลง ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมายกท้ายครับทีนี้ พอพอแล้วลงเลย
โอเคโอเคขึ้นเลย
ซ้ายเลยเด้อซ้ายเลยสาร ตรงไหมตรงตรงตรง ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน พอดีเป๊ะเลยเหรอ ทางนี้เดี๋ย โอ้รายการรายการ เดี๋ยวเดี๋ยว ยกขึ้น โพ่อย่าไปใกล้อันนั้นแหละพ่อ เดี๋ยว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 มาตามยังวะ
รายการรายการ
งับมุกไปมุกไปพุ่น หมูเบียด โอ้มันหานี่หานี่หัดงัดบูมมาทางพี่นะ
รถบุบจะหน่อย รถบุบจะหน่อย
นี่มันหาตัวนี้เนี่ยหมดไปอ่ะ
ตรงไหนเข้ามาได้ละ อ๋อยกขึ้น
เออโอเคโอเคครับโอเคแล้ว
เอายกขึ้นเลยยกขึ้นเลย
ยกขึ้น ยกยก
ถอยถอยถอยพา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะตัดมาถึงภาพนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โหคันนี้ยาวมากเลย น่าจะอยู่เจ็ดเมตรนะครับคันนี้ นี่ฮะ ท้ายโผล่เลยครับ <laughs> เนี่ยฮะไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะเอาเนี่ยมันเอาออกบ่ได้เลยตีนี่ ฝาไทย ออกบ่ได้เลยปะ อ่าบ่ไปยังพับเข้าไปได้ปะ ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ช่วยเขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้นะ <laughs> ไปครับผมเจอกันที่บ้านครับ คิดจะซื้อนะครับคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ